สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละ1ตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ฟุตบอล FA ครับเช่นเดิมครับดาร์บี้เคาน์ตี้เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเตะในเวลา 2:45 นาทีครับ พูดถึงผลงานการเจอกันทั้ง 2 ทีมครับ เอาจริงๆต้องย้อนกลับไปไกลมากเลยนะครับล่าสุดในปี 2011 อ่ะสมัยแชมเปี้ยนชิพนะครับดาร์บี้ก็ตกต่ำไปหลายปี มีช่วงที่ดาร์บี้ขึ้นมาเวสต์แฮมก็ตกไอสถิติที่พบกันเนี่ยเลยวัดกันไม่ได้เลยครับ พูดถึงความพร้อมของแต่ละทีมดีกว่าครับ เริ่มที่เจ้าบ้านดาร์บี้เคาน์ตี้ครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนลีกวันนะครับ ก็อยู่ในดิวิชั่น 3 เลยครับ โดนตัดแต้มอะไรไปอ่ะนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยหล่นไปอยู่ดิวิชั่น 3 เลย แต่ผลงานเนี่ยมันกำลังร้อนแรงครับ 6 เกมหลังสุดชนะรวดครับ แล้วก็ไร้พ่ายมาแล้ว 19 เกมครับ ก็เหมือนจะปั้นทีมขึ้นมาใหม่แหละสำหรับแกะเขาเหล็ก นักเตะนี่ต้องบอกว่าไม่คุ้นชื่อเลยสักคนครับ เจสันไนท์อะไรพวกเนี้ย ทอมบาร์คฮูเซนใครก็ไม่รู้ครับ ส่วนทางฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ เกมล่าสุดเนี่ยชนะได้ครับ ชนะ 2 จาก 3 เกมหลังสุดก็ถือว่าฟอร์มดีขึ้นนะ ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆครับ นักเตะที่เจ็บเนี่ยก็จะมีจาลูก้าสกามาก้าครับ แม็กเวลกอเน่ น่าจะมีแค่ 2 คนนี้ครับ ส่วนแดนนี่อิงเหมือนจะติดคัพไทนะ เคยเล่นให้กับทางทีมเก่าอย่างแอสตันวิลล่ามาแล้วครับ ก็อาจจะลงไม่ได้ ส่วนนักเตะคนอื่นๆเนี่ยก็พร้อมลงสนามทั้งหมดเลยครับ ตัวหลักๆอย่างเคิร์ตซูมาคูฟาวดีแคนไลท์ซูเชกเคสเวล จาร์ลอตโบเว่น ลูคัสปาเกต้าเนี่ยพร้อมหมดอยู่ละ แล้วก็ยังมีพวกลานซินี่ เบนลามา นาเยฟเอเกิร์ต เบนจอห์นสัน พวกเนี้ยก็ยังพร้อมลงสนามอยู่ด้วยครับ ก็ถือว่าทีมค่อนข้างสมบูรณ์ครับ วันนี้เวสต์แฮมเนี่ยด้วยอันดับด้วยลีกที่ต่างกันอยู่ 2 สเต็ปครับ แต่ดูดีกว่าชนะก็พออะชนะอาจจะไม่อิ่มแต่ก็พอ มันก็ถือว่ามาแปลกๆเหมือนกันนะ แต่ผมก็ยังเชื่อว่าเวสต์แฮมดีกว่าครับ แล้วถ้าเกิดปีนี้จะลุ้นแชมป์อะไรได้สักถ้วยหนึ่งเนี่ย ถ้วย FA ครับก็ดูแล้วน่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยครับ เพราะทีมใหญ่ๆเนี่ยตกกันไปหลายทีมละครับอาร์เซนอล เชลซี ลิเวอร์พูล นิวคาสเซิลเนี่ยตกกันไปหมดแล้วครับ จะเหลือก็แต่แมนซิตี้นี่แหละที่อาจจะเป็นของแข็งหน่อย ผมมองแล้ววันนี้เวสต์แฮมดูดีกว่านะครับ ถ้าแค่ชนะก็พอเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าเวสต์แฮมจะชนะได้ในเกมนี้ครับ ใครอยากร่วมสุขกีฬาผมฝาก Alpha88 ไว้ด้วยนะครับ LINE แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ